ครับสวัสดีครับ <laughs> มาทำงานกับลูกชายครับ เอาทุกอย่าง มางัดหลังคาช่วยเขา ไม่มีใครมาช่วยเพราะว่าช่วยมาช่วย รับของให้หน่อยก็บ้าง ครับ
บ่ว่า
<laughs> เล่นไปเล่นมา โทรศัพท์ตกลงดีจัง โกโก้ไม่ใส่
ฮะ บ่เป็นน่ะ
นะ
เป็นน่ะ
เอา อันนี้มันคือไงอีกเนี่ย
เป็นไงของมัน
คือว่าพา
มันไปแต่ว่า เขาวัดแล้วนะ
อ๋อ
จังสิเห็นเรียบร้อยนี่
มันยากหรอกพาก็ปาดปุ้ยเอาไปกันแล้วเลย
ก็จังว่า
ผมก็รีบมองนี่ก็กำลังใหญ่ขึ้นกันนี่ประมาณแต่ว่าต่อไปจะมีขายนี่นี่มัน ไม่เหลือมันคือแบบ มันทำยังไง
แต่ว่าเก็บปวดมันบ่เก็บหรอกแต่
บ่เก็บแต่ว่ามันมันรำคาญ
เคีย เออแม่นแม่น
ราคามันใหญ่มาเหลี่ยมันยาก
เออแม่นอยู่ว่าพานี่
หมอเขาสิออกไปไหนวะ
มันนั่งคือว่า ที่ว่าทำงาน
แต่ว่าเป็นแต่ว่าสิเป็นอยู่ในโครงการบ่ครับหรือว่าเขาสิเสียเงิน
ไปนี่กันไปดื้อแม่นบ่เขาก็เขียนไปต้นโตไป ประมาณนี้
บางทีเขาเขาก็ไปถามว่าเอาว่าเสียเขาอาจจะบ่รับของเขาโครงการถ้าเขาบ่รับโครงการเขาก็เสียเงินหลายเด้ คันโครงการนั่นใครก่อ
แม่น
ของผู้รีนี่มีบัตรพิการนี่คือบัตรที่ใดนะ ไม่ได้สองอย่างอยู่บัตรผู้เฒ่ากับบัตรผู้พิการแต่บัตรพิการนี่บัตรผู้เฒ่าเขาบ่ นั่งรถไฟไปเขาบ่ลดราคาให้เด้
เป็นเยอะ
บัตรผู้เฒ่าบ่ลดลดแต่บัตรพิการ บัตรพิการหูตึงมันลดอยู่ เออลดให้ ราคาสองร้อยมันลดให้สามสิบนะครับแหละ ราคาร้อยยี่ราคาร้อยร้อยสิบบาทจากจากอุบลไปเพียบมันรถไฟ เราแค่เจ็ดสิบห้าบาท แต่ว่าขั้นผู้เฒ่าบ่ได้แต่แต่แต่บัตรพิการ ผู้สูงอายุบ่ได้ ผู้สูงอายุไปที่ไหนได้เจ็ดสิบปี เจ็ดสิบปีก็เหลืออยู่สี่ปีผมบ่ได้ยัง
โอ้ยเจ้าข่อยยัง ไม่เห็น
นี่
เราว่าว่าเขาน้ำตับปลา โอ้ดิได้หรอของเจ้า
อันไหน
เขาน้ำ
บ้านนี่ ครับบ้านนี่เฮ็ดลูกตัวเขาเฮ็ด ลูกเขาเฮ็ด
อันไหนเกี่ยว
โอ้
เอารถเกี่ยวมันรอรอรอคิวอยู่
โอ้ ผมก็บ่หลายดอกเจ้าก็บ่ได้เกี่ยว ก็บ่ได้เกี่ยวเนี่ยผีออกผีเข้ากัน ไม่อย่างรถเกี่ยว
ก็เมื่อนี้ เนี่ยก็ช่วงบ่ายก็ไปส่งตะการละแม่นปะ
อันผู้ใหญ่มันเป็นหยังกัน
โอ้ ฮะ
มันเป็นมันเป็นอิหยังกัน
นี่บ่ ตะกี้มันก็เป็นคือสิวนะมันขึ้นมาเรื่อยแต่ว่าสิไป
คือขั้นไอ้ขั้นบ่ตัดมันสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเด้
ก็ ว่าอยู่ก็สิไปพาอยู่แต่ว่าก็ไอ้ไม่เรื่อยเนาะแต่ว่ามันเกี่ยงอยู่คือว่าเขาแล้วกันว่า จังนี้ไปนะจังนี้ไปว่า เนี่ย วันนี้ยังเปลี่ยน เอานี่ออกหมด
ใส่สันไทย
ทำไทยไทย
ใส่สันไทยมันจึงบ่หัวไอ้
มันจะเกี่ยวกับตัวไหนกันคือยังนั่นอยู่คือสิหัวจังไดคือ
ว่าจะคำเดียว
เพราะมันบ่สั้น
โอ้
มันแบบนอนโพดนะยามไอ้ฝน้
โอ
ยามฝนมันสาดเข้ามาบัดนี้มันก็ไหลย้อนกลับ
โอ้โอ้เรื่องมัน
เพราะว่า ขั้วมันบ่สั้นเนาะมันเฮ็ดแบบ
เนี่ย สำคัญคือยังถึงหน่อยคือดิ
น้ำไหลย้อนกลับบัดนี้
ใส่ราคาไทยที่เนาะ
ใส่สันไทยได้ว่าเอายักษ์แบบจังซี่ สีคือกัน
ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนกำลังติดตาม YouTube ช่องของพ่อลี อัดวิดีโอ ให้เพื่อนๆดู พ่อหมันบอเล่นโทรศัพท์เหรอ
ฮะ โอ้ย ลบไปไหนน่ะ ว่าเจ้าของเงี้ยอยู่เลย ลบไหม ว่า ของเงี้ยเอาลบลบไปเลย
ก็เลยเว้ยวันนี้เห็นได้เลย
ว่ารถก็ยังอยู่อยู่เนาะ
ว่าวันนี้เห็นจะเพิ่นไปไหน
เพิ่นอยู่นอนอยู่ในห้องบ่อยากเพิ่นหันเห็นเปิด โท ลำโพงอยู่
ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปหน้าเจอ